เรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ มันคือเรื่องที่ ผมแอบรู้สึกเองนะครับว่าเอ๊ะทำไม โครงการใหม่ๆมันก็มีออกมาเรื่อยๆถูกไหมฮะโครงการใหม่ๆก็มีออกมาเรื่อยๆโครงการที่เป็น low rise developer บางคนเนี่ยก็พัฒนา low rise ขยันพัฒนา low rise ซะเหลือเกิน campus เนี่ยพัฒนากันมาจังเลยนะครับจำนวนยูนิตก็ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับรวมกันมูลค่าก็ต้องหลายพันหลายหมื่นล้านนะครับขยายการเติบโตกันรอบนอกนู่นนี่นั่นตลอดเนื่องเลยนะครับเราเห็นมาอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดก่อนโควิดหลังโควิดอะไรเงี้ยเราเห็น developer เนี่ยที่หนีการพัฒนาราคาในเมืองเนี่ยออกไปสู่รอบนอกเนี่ยแล้วก็พยายามบอกว่ามันคือ blue ocean โซนที่ไม่มีการแข่งขันเยอะฉันไปฉันจับกลุ่ม real demand นู่นนี่นั่นฉันกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจับกลุ่ม campus นู่นนี่นั่นในการพัฒนานะครับเราเห็นภาพแบบนี้เฮ้ยแล้วของพวกเนี้ยมันใช้เวลาก่อสร้างไม่นานเลยอ่ะ12 เดือนก็เสร็จแล้ว14 เดือนก็เสร็จแล้วเต็มที่ไม่เกิน16 เดือนมันควรจะเสร็จนะครับมันเสร็จ12 14อะไรประมาณแถวนี้มันก็จะเสร็จนะครับทำไมเฮ้ยเราเห็นโครงการแบบนี้เปิดตั้งเยอะตั้งแยะตั้งนั่นนะครับแต่ทำไมตัวเลขตลาดอสังหาถึงไม่โตทำไมกระแสของตลาดอสังหาถึงไม่มาแล้วก็จริงๆโครงการเหล่านี้ก็หลุดเสร็จออกมาอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆเลยเห็นไหมทุกคนก็เห็นภาพแบบนี้อยู่แล้วนะแต่ ทำไมกระแสอสังหาถึงยังไม่กลับมา เพราะว่าสมมตินะโครงการเหล่านี้เปิดช่วงตั้งแต่โควิดไปเนี่ยป่านนี้มันต้องเสร็จหลายตัวแล้วแต่ทำไมมาปุ๊บเสร็จหายจ่อยThe Origin Crave นู่นนี่นั่นเปิดมาปุ๊บหายจ่อยหายจ่อยหายจ่อย Mood and Tone ของตลาดอสังหาไม่เห็นกลับมาดีขึ้นเลยไม่เห็นกลับมาน่าสนใจมากขึ้นเลยไม่รู้สึกว่าคึกคักเลยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าผมว่ามานั่งคิดเอ๊ะทำไมนะทำไมนะสุดท้ายถึงได้คำตอบคำหนึ่งครับว่าต่อให้ developer เนี่ยเปิดตัวโครงการอย่างเงี้ยอีกมากนักสักเท่าไหร่ก็ตามที ยิ่งเติบโตมากแค่ไหนเปิดมากแค่ไหน ตัวเลขในเชิงของตลาดหลักทรัพย์อะครับตัวเลขที่เขารับรู้รายได้เข้าไปอะครับไม่ได้พร่องอะไรนะครับแต่ mood and tone ของตลาดจะไม่ดีเหมือนกับการที่มี developer เปิดตัวบนทำเลที่เป็น prime มากๆหรือทำเลที่เป็น BTS จ๋าๆ MRT จ๋าๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับทำไมสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมมันยังถึงไม่กลับไปเป็นแบบตอนนั้นสมมุตินะถ้าเอาวันนี้เอา สไตล์การเปิดของ developer ทั้งหมดมารวมกันเนี่ยตัวเลขอาจจะต่างกับตอนที่คึกคักมากๆเมื่อหลายปีก่อน7ปีก่อน10ปีก่อนอยู่ประมาณสัก 30% มูลค่ารวมๆอ่ะ 30% แต่มูลค่า mood and tone เนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะฮะดังนั้นถามว่าถ้าตลาด developer ยังพัฒนาโครงการในรอบนอกแบบนี้อยู่เรื่อยๆไปต่างจังหวัดอีกขยายไปโซนรอบนอกอีก EC นู่นนี่นั่นกระจายไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ครับ developer ทำราคาได้ดี แต่กลุ่มคนที่เขาเรียกไปเขาก็เรียกนักลงทุนใช่ไหมแต่นักลงทุนอ่ะจะฝันให้เห็นบรรยากาศของ mood กระแสอสังหากลับมาคึกคักเหมือนเมื่อก่อนจะเกิดขึ้นได้ไงในเมื่อโครงการเหล่านี้มันกระจายออกไปหมดเลยการทำตลาดมันก็จับ location นั้นๆพัทยาบ้างหัวหินบ้างภูเก็ตบ้างเขาใหญ่หัวเขาค้อไม่รู้ไปมั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ย mood and tone มันไม่มี มันไม่ได้ความ Impact มันไม่ได้กระแสของสังคม มันไม่ได้กระแสของตลาดจริงๆนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ผมไม่รู้สึกว่าอสังหามันพร่องนะ แต่กระแสมันไม่มา กระแสมันยังไม่กลับมาหรอกครับ ถ้า Mood and Tone ของ Developer ยังมองจริตการพัฒนารอบนอกรอบนอกแบบนี้อยู่ ไม่วกเข้ามาสักที คุณเข้าใจไหมสิ่งที่ผมจะสื่อสารคืออะไร บางครั้งอ่ะใครที่เป็นสายรอจังหวะ รอกระแสรอ mood and tone เพื่อจะเป็น speculator ก็ได้ หรือจะเป็น investor ก็ดี ถ้าตลาดยังเป็นแบบนี้อยู่ และมีพี่พระเอกคนเดียวคือ AP แบบเนี้ย และ AP ก็ลดสเปค ลด รีมนั่นรีมนี่ให้ราคามันได้ ใช่ราคาได้ แต่demand ต้องการหรือเปล่า แล้วบรรยากาศแบบเนี้ยมันจุดตลาดขึ้นมาได้ยังไง มันจุดไม่ได้หรอกครับ แล้วผ่านมา 2 ปี 3 ปีเราเห็นภาพนี้เลย เฮ้ยพี่ไอ้นั่นก็เปิดไอ้นี่ก็เปิด จริง ๆ แล้วอ่ะในการทำไลฟ์แต่ละ INSO Live เนี่ยแทบจะมีโครงการเปิดอยู่เรื่อยๆแหละครับ แต่มันเป็นรอบนอกหมดเลย campus เฟสนั้นเฟสนี้ campus ติ่งนั้นติ่งนี้ เฟสนี้ขยายต่อเฟสนั้น เราเพิ่มจากตรงนั้นมาต่อตรงนี้ชื่อเดียวกันแต่ ติ่งสร้อยไม่เหมือนกัน เปิดอีก 20 ตัวก็ไม่ทำให้ตลาดมันดีขึ้น ไม่ทำให้ตลาดมันดีขึ้น ใช่ครับตัวเลขเขาดี แต่ mood ตลาดมันไม่ได้กลับมา รู้ mood ตลาดก็ไม่ได้กลับมานะครับ แปลว่าใครที่อาจจะมองเรื่องของเทรนด์มองเรื่องของกระแสว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ตลาดจะกลับมาคึกคักเหมือนสมัยก่อนที่เหยียบเท้าก็จะเป็นจะตายเนี่ยวิ่งเข้าไปต่อแถวซื้อกันนู่นนี่นั่นน่ะมีรับจ้างต่อคิวนู่นนี่นั่นบรรยากาศแบบมันจะกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ ตราบใดที่ยังไม่มีโครงการในเมืองเปิดทีแบบเมื่อก่อน ผมว่าภาพแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น ผมไม่ไปเหยียบการแย่งแคมปัสหรอกนะฮะผมไม่ไปเหยียบการแย่งพัทยาหรอกนะ คงไม่เหยียบการแย่งบางแสนถูกไหมฮะ เหยียบการแย่ง เชียงใหม่คงไม่มีคงไม่มีใครไปต่อแถวตรงเชียงใหม่ไม่มีใครไปต่อแถวตรง ศรีนครินทร์ถูกไหมฮะ เห็นปะ ภาพแบบเนี้ย เราอย่าไปคิดเองเออเองว่าโอ้ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะดี ไม่มีหรอกฮะ เพราะทุกอย่างมันไม่เหมือนกันเลยบรรยากาศเทรนด์ตอนนี้มันไม่เหมือนกันแปลว่าถ้าคุณจะมองหากระแสขนาดนั้นจังหวะขนาดนั้น มันอาจจะเกิดขึ้นไหมมันอาจจะเกิดขึ้นบ้างกับบางโครงการแต่จะไม่มีทางเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ถ้า Developer ยังคิดกันแบบนี้ยังอยากพัฒนาแบบนี้และสไตล์การพัฒนาเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ